สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้นะคะเราจะมาช้อปปิ้งในเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีของอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ วันนี้จะซื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะจริงๆ วันนี้มันมีกิจกรรมอันนี้อยู่ ก็คือกิจกรรมที่มันลดราคา ชุดนี้อ่ะยังไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะกดสิทธิลดราคากันค่ะทุกคน ชุดอันนี้มันเข้ามาเมื่อวันอาทิตย์แต่ว่าจัดอะอยากกดทีหลัง เพราะว่าอยากรู้ว่าส่วนใหญ่เขาได้กันกี่เปอร์เซ็นต์ขออนุญาตสอบถามทุกคนนะคะที่กดรับสิทธิ์ลดราคาไปแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างคะได้กันกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะทำไมคนได้ 60 70 เยอะจังเลยอะส่วนใหญ่อยู่ที่ 70 กันเหรอ ตอนนี้เท่าที่ดูในคอมเมนต์นะคะจัดก็พอจะเดาได้แล้วว่ามาตรฐานของคนส่วนใหญ่จะได้อยู่ที่ประมาณ 70% 70% คือกลางๆ มาตรฐานมากกว่า 70 คือดวงดี ต่ำกว่า 70 คือดวงไม่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนนะคะ ท่องคาถานะมันจะ เอ๊ะได้64ที่เหล่ขนาดนะ 64% ทุกคน แล้วกิจกรรมอันนี้มันเหมือนกับกิจกรรมหมุน8ทีด้วย ซึ่งเราสามารถใช้ 64% ตรงนี้นะคะ ลดราคาได้อะงั้นเราเอาไปลดตอนหลังๆ แล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราดวงไม่ดีอย่างเงี้ย ดวงไม่ดีได้ชุดนี้ที่หลังอะตอนถูกๆแล้วกดได้อยู่ 29 เพชรนะทุกคน 29 เพชรกดไปซิจะได้เลยหรือเปล่า ว่าละ49 69 เพชร ปืน 99 เพชร ลิง สุดยอด very good 99 เพชร โอ้โห very good จัดว่าจะใช้สิทธิ์นะคะในการลด 64% ตอนสุดท้าย นั่นไง กิจกรรมอะไรวะเนี่ย เยี่ยมจริงๆ เรามาใช้ลดตอนนี้ดีกว่าค่ะทุกคนจาก 999 เหลือ 359 นะคะ ลดแค่ 64% เองอะ โอ้โห เราจัดแบบเหมาสุดๆ เหมาโคตรเหมาเลยอะ เหมาทุกงาน อ่ะ เปิดใส่ชุดนี้ก่อน สวมใส่ ชุดนี้เหมือนจะได้มาแค่ 5 ชิ้นนะคะ ทุกคนได้ทรงผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะคะเสกมาเป็นแบบนี้เสื้อก็ดูหล่อดีนะ มีการโชว์ซิกแพคด้วยหน่อยๆ ทรงผมก็โอเคใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่ แว่นด้วยใช่ไหมได้แว่นมาด้วย ประมาณนั้น ทุกคนค่ะ แล้วก็อันนี้จัดยังไม่ได้สุ่มรถโมโคอันนี้จัดยังไม่มีนะ อยากได้แค่มอเตอร์ไซค์ก็สาธุให้จัดหน่อยนะคะ ขอให้ไม่เกลือนะคะจะเอาฝั่งนี้ออกเดี๋ยว2อันอ๋อ9เพชรได้รถเลยสาธุกลับงามๆ
มีคนส่งดาวเจ้า
เยี่ยม49เพชร เยี่ยม99เพชรทุกคน What ไม่อยากหมดเยอะ ขอให้ได้รถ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  รถรถของพี่อยู่ไหนน้อง ล่มมาทำไมเนี่ย พี่ว่าตาหน้ายังไงก็ได้รถแน่นอนทุกคนอันเนี้ยมันต้องออกอันสุดท้ายแน่นอนเชื่อจัด อย่างน้อยก็ไม่เหมาหรอวะมาได้รถแล้วเดี๋ยวเราใส่ skin รถก่อนวันนี้เราไปขับรถเราจะไปขับมอเตอร์ไซค์วันๆละมอเตอร์ไซค์โมโคอันนี้นะคะที่กดมาก็เกือบจะเหมาตู้เหมือนกันจริงๆตอนแรกจะนึกว่าอันนี้เรามีอยู่แล้วแต่ว่าไปส่องดูทีเอ้าเราไม่มีนี่หว่าก็เลยน่าต้องกดเอามาละมอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะเท่สุดนะตอนนี้เลยปะมาเดี๋ยวเอามิชาไปด้วยวันนี้ที่มิชาขับรถไวเพราะเราจะขับมอเตอร์ไซค์นั่นเองอายา อยากลงวงฟ้าว่ะ วงฟ้าแล้วกันนะเพื่อน แล้วไม่มีเหรียญด้วยนะแถวเนี้ย ดูคนดีๆเด้อ ตึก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 เก็บเหรียญ ไว้ซุป ไว้ซุป มีคนฟาร์มไปยังครับ
ยังพี่
เป็นไปได้ ลายไม่ถึงหรอวะ ยาเยอะมากคน ตอนนี้ใครไม่มียาบอกนะคะถามว่าให้ไหมก็ไม่ให้อ่ะ <laughs> เอาไปงั้นแหละ อ้าววงมาแล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยอ่านวงแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อัพเกาะไหมใครเกาะสอง ในแถวนี้มันมีมอเตอร์ไซค์มาพี่อยากขับเล่นหน่อย บนหน้ามีนะคะ ตัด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 ไม่เห็นคนเลยเหมือนกันนะ โพชิน็อก โพชิน็อกดีกว่ามีคนแน่ คน วิระวังนะบอสเดซโซน ไม่ได้ยินเสียง เอ้ยใครวะเนี่ย น็อกอยู่นะ เอ้ยบ้านฟาร์มเพื่อน
ดาว
ในบ้านฟาร์มเพื่อน
โอ้โหไอ
ถอยมาชุบได้คน
โอ้โหกับดักระเบิด
นนท์มันสวย
ตรงบ้านความวะดาวแล้วนะ
ไม่ว่าขับรถมา
เอ้ยมันอยู่ตรงจุดชุบ เพื่อนจุดชุบโพชินกเพื่อนบ้านไม้อะ ตัวหนึ่งชุดม่วง นนท์เพื่อนไปตรงจุดชุบนะ
นี่ ตัวเป็นคนตายเลย
คนขับรถมาอีก หลังเข้าเพื่อนห้องน้ำ หอขาว
ไอ้บัวแดง
อ่ะ
อุ้ย
ตรงนี้ตาย
น้องๆเสร็จอย่างตรงนั้นอะเสร็จแล้วมาเอาตรงเขาพี่ต่อเขาพี่ตีหนึ่ง โอ้ไม่ได้ป้อมมีตัวป้อมมีตัวเอาป้อมก่อน หนุ่มป้อมเพื่อน ป้อมหอขาวเพื่อน ป้อมหอขาวหนึ่งตัว ระวังเขาลงไฟฟ้าด้วยเพื่อน หัวแม่งแตกละพี่อะ ไปบอสต่อไปทางโรงไฟฟ้า165ตีหนึ่งน่าอยู่หลังเนินนะเพื่อนดูดีๆเด้อ จะดันขึ้นไหมหรือยังไง
เอาเหรียญปะ มี30กว่า
โอ้ไปแลกของกันไป พี่ไปแลกหมวกก่อนหัวแตก <laughs> หัวแตก ตี้มันได้อยู่โรงไฟฟ้าไอ้ตี้นั้นน่ะมันขับรถกบกันมา3 คันน่ะ ไปดูไหมส่องไหม ในโรงไฟฟ้าไม่มีเลยเหรอวะ อยู่บนเขานี่ ต้องไปแล้วเราวงเรา เอ้ย
ประมาณนี้ตัว
โรงเรียนเพื่อนทางโรงเรียนเข้า ในเมืองมีเพื่อน หนูโรงไฟฟ้ารีบกลับมา ใครเบอร์2ไอ้บอสรีบกลับมา ในเมืองมี เสื้อสี บ้านตู้เพื่อน3 ตัวพี่ถอยก่อน นั่นไงว่าละ
รถผมจะตายแล้ว
น็อกน็อกตัวนี้น็อก เพื่อนอยู่ข้างบนมั้ง
เข้าไปอีกตัวแล้วพี่นะ
จะดาวตาย
อีกตัวหนึ่งทางไอเนี่ย150อะมายังวะ ตัวเสื้อแดงอะ
เอ้ยบ้านไม้พี่บ้านไม้ขวา
ตายอะคะนนท์บ้านไม้ขวา
ยังพี่
เสื้อแดงใช่ไหม
เอ้ยบ้านฟาร์มพี่บ้านฟาร์มใช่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 บ้านฟาร์ม ใช่ตีผมเลย
เดี๋ยวนะ ทำไหนวะ
ตายแล้วพี่
กับดักกับดักแล้วมั้ง โอ้แต่วงหมดเหลือ4 คนเอาแล้วเอาแล้วมัดแอลเพื่อน
ใช่
เดี๋ยวบ้านแนวครับ มองก่อน
ไปดูบอสฮะ ขวาปัดขวาได้นะพี่ล็อกซ้ายให้อยู่
ปัญญาตาย
สวย สรุปไม่ได้ขับรถนะเอามิชามาทำไมวะ รถก็ไม่ได้ขับ กดรถมาเกือบเหมาตู้ไม่เจอมอเตอร์ไซค์สักคัน ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากไว้นิดนึงนะวันนี้ 5 โมงเย็นนะคะใน Fanpage นะคะจะ live stream แข่งทัวร์นาเมนต์ต้น9วันที่2นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะมาดูกันว่าในการแข่งขันรอบนี้นะคะจะได้ที่1หรือเปล่าหรือว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะคะฝากไปเชียร์กันด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ